สร้างโอกาสในวิกฤต ร่วมเรียนรู้รูปแบบการออม ให้คุณเลือกใช้ชีวิตอย่างอิสระ ผ่านแผนการเงินที่ชาญฉลาด ให้คุณได้เกษียณสุข รู้จักเงินเฟ้อกระทบกระเป๋าเราอย่างไร เข้าใจหุ้น รู้จักกองทุนรวม ร่วมสมัยกับคริปโตเคอเรนซีไปกับผู้เชี่ยวชาญด้านการบริหารการเงินส่วนบุคคล ดรธันวรัตน์ สุขวรรณะ ในรายการ FIN Talk รอบรู้เรื่องการเงิน และทีมผู้เชี่ยวชาญจากคณะบริหารธุรกิจ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ทาง แปดสิบเก้าจุดห้า วิทยุราชมงคลธัญบุรี
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังและคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ FinTalk รอบรู้เรื่องการเงินค่ะ รายการที่จะนำเสนอเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับการบริหารการเงินในด้านต่างๆ ทั้งเรื่องของการออม การลงทุนนะคะ เราจะมาพบกับคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังทาง เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ Innovation for Life ค่ะ สำหรับรายการ FinTalk รอบรู้เรื่องการเงินผลิตรายการโดยคณะบริหารธุรกิจ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ร่วมกับวิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ สัปดาห์นี้พบกับดิฉันดรธันวรัตน์สุวรรณะและแขกรับเชิญของเรานะคะ ท่านอาจารย์กนิกาศรีบุญเรืองค่ะ
ค่ะ
วันนี้เราจะมาพูดคุยกันนะคะ ในเรื่องของการวางแผนการเงินเช่นเดิมนะคะอาจารย์ แต่ว่าเมื่อสถานการณ์โลกเปลี่ยนแปลง
ค่ะ
เราจะมาลองดูซิว่า
อืม
เราจะวางแผนการเงินอย่างไรเมื่อโลกของการทำงานไม่มั่นคงนะคะ
ค่ะ
หรือที่เราพูดง่ายๆก็คือถ้าสมมติว่าวันดีคืนดีถูก lay off นะคะ
อา
การ lay off ก็คือการโดนเลิกจ้างนั่นเองนะคะหัวหน้างานบอกว่าบริษัทมีปัญหานะ
ใช่ค่ะ
เราอาจจะต้องเลิกจ้างท่านนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เราจะเตรียมตัวเรื่องการเงินอย่างไรนะคะให้รับกับเหตุการณ์แบบนี้ได้
ค่ะ
ซึ่งแน่นอนว่าการถูก lay off นี่มันเป็นเหตุการณ์ฉุกเฉินใช่ไหมคะอาจารย์เราไม่คาดคิดว่าจะเกิดขึ้น
ใช่ค่ะ
เพราะว่าเวลาที่เราทำงานเนี่ยมั่นใจเลยค่ะว่าเราก็อยากจะทำงานต่อเนื่องไปนะจนถึงถ้าเป็นราชการก็ถึงเกษียณนะคะอาจารย์
อืม ค่ะ
หรืออาจจะมีหลายคนทำงานแล้วก็อยากเติบโตก้าวหน้าในหน้าที่การงาน
ใช่
แต่วันดีคืนดีงานกำลังไปได้สวยเลย แต่มีคนเดินมาบอกว่าเราคงต้องเลิกจ้างท่านแล้ว
อืม ค่ะ
ท่านเตรียมพร้อมเรื่องเงินแล้วหรือยังนะคะ แล้วเราจะวางแผนอย่างไรถ้าเราไม่ได้เตรียมตัวเรื่องเงินนั้นเลย
ค่ะ อืม ค่ะ
มีเรื่องอะไรบ้างที่เราควรจะต้องทราบนะคะ
อืม
หรือมีเรื่องอะไรบ้างที่เราจะต้องจัดการเพื่อรับมือกับเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดนั้นๆนะคะ
ค่ะ
จริงๆแล้วถ้าเราพูดถึงการ lay off เนี่ยมันก็จะคู่มากับการตัวที่เราเรียกว่า
ค่ะ
early retire นะคะ
ค่ะ
เพราะว่าบางหน่วยงานเนี่ยเขาก็จะมีให้เราเลือกเนาะว่าจะออกก่อนหรือว่าจะสมัครใจออกก่อนนะคะ
อืม ใช่ใช่
สมัครใจออกจากงานก่อนที่จะโดนเลิกจ้าง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้ทั้งสองอย่างออกจากงานทั้งคู่
ค่ะ อืม ใช่
พอออกจากงานเกิดอะไรขึ้นนะคะ รายได้ประจำที่เราเคยได้รับมันก็จะหายไปนะคะ
ใช่ค่ะ
เมื่อเราเตรียมตัว เช่นบอกเราเตรียมตัวเพื่อการเกษียณ เราเตรียมตัวแล้วแหละว่าวันหนึ่งเงินเราจะหายไปจากการทำงาน
อืม ค่ะ
แต่เวลาโดน lay off นี่บางคนยังตั้งตัวไม่ทันนะคะอาจารย์ภาระหน้าที่ที่ต้องจ่าย
ใช่ค่ะ
ค่าใช้จ่ายในทุกๆเดือน
ใช่ อืม
เราจะทำยังไงต่อดีนะคะ
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้น ประเด็นเหล่านี้ก็ถือว่ามันเป็นประเด็นที่ค่อนข้างใกล้ตัวกลุ่มที่เป็นมนุษย์เงินเดือนมากขึ้นนะคะความไม่แน่นอนในการจ้างงานเนี่ยไม่ว่าจะเป็นในประเทศไทยหรือในต่างประเทศก็ตามเราจะได้ยินข่าวเสมอค่ะว่าในต่างประเทศเนี่ยบริษัท
ใช่ค่ะ ค่ะ อืม
ยักษ์ใหญ่หรือบริษัทใหญ่ๆในประเทศอย่างเช่นสหรัฐอเมริกา
ใช่
ก็มีการปลดพนักงานออกนะคะตำแหน่งก็จำนวนมากทีเดียวนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ถ้าเราพูดถึงในห้าเดือนแรกของปีหกแปดเนี่ยในสหรัฐอเมริกามีการปลดพนักงานเกือบ
ค่ะ
เจ็ดแสน ตำแหน่ง
อาใช่ค่ะ
ไม่ไม่น้อยเลยทีเดียวนะคะซึ่งแนวโน้มเนี่ยมันเพิ่มเพิ่มขึ้นถึงประมาณ
ใช่ค่ะ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะเอ่อของการเลิกจ้างงานซึ่งเป็นสัญญาณเตือนได้นะคะอาจารย์ว่ามันมีแนวโน้มแล้วแหละว่าการโดน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่
lay off หรือการที่จะมีหาผู้ที่จะสมัครใจ
อืม
early retirement ก่อนเนี่ยนะคะ
อืม
น่าจะไม่ไกลตัวเราแล้วแหละมันอาจจะเข้าใกล้เรามากขึ้นแล้วก็เดี๋ยวนี้มี
ใช่
เอ ไอ ใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ค่ะ
เมื่อมี เอ ไอ เนี่ยการที่จะต้องจ้างคนงานมาหรือจ้างพนักงานในตำแหน่งงานที่สูงอาจจะลดน้อยลงนะคะก็อาจจะใช้
อืม
เอ ไอ ทำงานในงานบางประเภทได้นะคะเพราะนั้นเรามาดูซิจะเตรียมตัวอย่างไรไม่ให้เงินสะดุดนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้คำถามแรกนะคะอยากให้อาจารย์ช่วยเล่าให้ช่วยช่วยช่วยคุยให้ฟังอะนะคะว่าถ้ามีความไม่แน่นอนคืบคลานเข้ามาเนี่ยนะคะสิ่งแรกแล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยที่เราควรเตรียมความพร้อมนะคะสำหรับการจะรับมือค่ะกับการโดนเรียกไปแล้วบอกว่าเราคงต้องเลิกจ้างท่านนะคะโดน
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
lay off หรือ
เออ
มีโครงการสมัครใจออกจากงานก่อนครบกำหนดนะคะเราควรจะต้องเตรียมพร้อมเรื่องอะไรคะอาจารย์สิ่งสำคัญมากๆที่ต้องเตรียมค่ะ
ค่ะ ค่ะ ในเรื่องของการถูกเลิกจ้างนะคะ ไม่ว่าจะสมัครใจหรือว่า เอ่อ โดยฉับพลันก็ตามเนี่ย มันเป็นเรื่องของเงินที่จะต้องหายไปจากการที่เราได้รับใน
ค่ะ
ในแต่ละเดือนจากการทำงานนะคะ นั้นสิ่งที่เราจะต้องเตรียมก็คือเงินที่เราจะใช้นะคะ เขาเรียกว่าเงินเผื่อฉุกเฉินนั่นเองนะคะ
อ่าเงินเผื่อฉุกเฉิน
นั้น ไอ้เงินเผื่อฉุกเฉินเนี่ยก็เป็นเงินออมที่ เอ่อ ที่เราควรจะมีนะคะ เป็นเงินก้อนแรกเลยที่เราควรจะมี
อืม
เพราะว่ามันเป็นเหมือนกับว่า เอ่อ เวลาที่เราล้มเนี่ยหากมันมีฟูกมารองรับใช่ไหม
อ่า
เราก็จะไม่เจ็บ
ใช่ล้มบนฟูกก็จะไม่ค่อยเจ็บ
อา ใช่นั้นก็เหมือนกันค่ะ
นะคะค่ะ
เงินออมฉุกเฉินเนี่ยค่ะ ก็เป็นเงินก้อนแรกที่จะมารองรับเราเมื่อเวลาที่เราไม่มีรายได้จากการทำงานประจำนะคะ ทีนี้ เอ่อ ในเรื่องของการมีแผนฉุกเฉินเนี่ย เราก็คุยกันมาหลายรอบแล้วนะคะว่าเราควรจะมีเงินเท่าไหร่ดี นั้นเงินสำรองเพื่อ เอ่อ เหตุฉุกเฉินเนี่ยนะคะ ควรจะมีประมาณ สามถึงหก เท่าของรายจ่ายประจำที่เราต้องจ่ายนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเริ่มสำรวจแล้วแหละนะคะว่า เอ๊ะ เรามีรายจ่ายประจำเท่าไหร่ที่เราต้องจ่ายในแต่ละเดือนนะคะ แล้วเราจะต้องมีเงินสำรองจำนวนเท่าไหร่นะคะ อย่างน้อยเนี่ยใช้ชีวิตไปใน สามถึงหก เดือน เราก็ยังมีเงินสำรองเอาไว้จ่ายค่าใช้จ่ายประจำนะ
ก็เหมือนที่เราเคยคุยว่าสมมติว่าเราโดนเลิกงานเลิกจ้างงานกระทันหันเนี่ยค่ะ
เช่น ใช่ ค่ะ ค่ะ
เราจะต้องมีเงินไว้พอใช้สามเดือนเนาะสำหรับ่
ใช
การที่จะหางานใหม่นั่นเองก็ลักษณะแนวเดียวกัน
ใช่ ค่ะ
นี่ที่ท่านอาจารย์บอกว่าอาจจะเป็นรายจ่ายประจำเนาะเราอาจจะต้องมาคิดต่อก็ได้ว่ารายจ่ายประจำที่จำเป็นมีอะไรบ้างบางครั้งรายจ่ายประจำบางอย่างที่เราเคยจ่ายตอนที่เรามีเงินรายได้เนาะเราอาจจะมีรายจ่ายบางตัว
ค่ะ อืม ใช่ อา ค่ะ ใช่
ที่อาจจะไม่จำเป็นก็ได้เพราะฉะนั้นอาจจะต้องสกัดใช่ไหมคะอาจารย์
ค่ะ ใช่
อ่ามันเกิดเหตุฉุกเฉินขึ้นแล้วเนี่ยเอาเฉพาะรายจ่ายที่จำเป็นนะ
อา ค่ะหลัก ๆ ก็จะมีเรื่องอะไรคะที่เกี่ยวข้องกับค่าอาหาร
อ่ามีอะไรบ้างคะ
ใช่ไหมคะค่า
อืมต้องกิน
ค่าเช่า ค่าที่พักนะคะ
อ่าค่ะ
ที่ต้องจ่ายเนาะ มีค่าโทรศัพท์ ค่าน้ำค่าไฟ ค่าผ่อนบ้าน อันนี้สำคัญนะคะ
ค่ะ
ค่า ผ่อนรถนะ ค่าบัตรเครดิตที่เรา เอ่อ ได้จ่ายไปนะคะ หรือว่าสินเชื่อส่วนบุคคลนะคะ ที่เราเคยใช้ไปเนี่ย จำ จำนวนพวกนี้ค่ะ เราต้องสำรวจนะคะ แล้วก็จะต้องให้แน่ใจว่าเรามีเงินสำรองเพียงพอที่จะจ่ายค่าใช้จ่ายเหล่านี้นะคะ ใน ในเบื้องต้นสำหรับในช่วงระยะเวลาที่เรารอการสมัครงานหรือว่าเริ่มงานใหม่อย่างนี้เป็นต้นนะคะ
อืม อาสมัครงานใหม่ ทีนี้ถ้าเราจะเห็นนะคะว่าถ้าเราโดน lay off แสดงว่าบริษัทอื่นๆก็จะมีแนวโน้ม
อืม
lay off เหมือนกันดังนั้นถ้าในอดีตเราบอกว่าถ้าเราโดนเลิกจ้างงานเนี่ยสักสามเดือนน่าจะอยู่ไหวนะคะแต่พอมันมีแนวโน้ม
ใช่ค่ะ อืม
lay off กันเยอะๆอาจจะสามเดือนไม่ทันแล้วนะอาจารย์อาจจะต้องเตรียมสักปีหนึ่งแล้วล่ะ
ใช่ ไม่ไหวนะคะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ว่าไอ้เงินประจำที่เราต้องเตรียมไว้นะอาจจะไม่ใช่แค่สามถึงหกเดือนแล้วต้องเผื่อเผื่อสักปีหนึ่งเพราะอะไรเพราะการสมัครงานใหม่น่าจะยากขึ้นเรื่อยๆเพราะว่าทุกบริษัทมีแนวโน้ม
ค่ะ อืม ใช่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะอืม
lay off พนักงานหมดเลยก็ไม่คงไม่มีใครที่จะรับพนักงานใหม่เข้ามาหรือถ้ามีการรับพนักงานใหม่น่าจะมีการแข่งขันค่อนข้างสูงเพราะฉะนั้นเดิมที่เราเคยบอกว่าเกิดเหตุฉุกเฉินท่านต้องเตรียมตัวไว้นะประมาณสามเดือนสำหรับค่าใช้จ่ายประจำถ้าเกิดเหตุการณ์
ค่ะ ใช่ค่ะ อืม
lay off แล้วก็มีทิศทางแบบนี้มากขึ้นเรื่อยๆอาจจะต้องเตรียมสักปีหนึ่งนะคะอาจารย์
อันนี้เป็นเงินเพื่อความอุ่นใจนะคะ
ใช่ค่ะแค่อุ่นใจ
แค่อุ่นใจนะคะ แค่เหมือนฟูกมารองรับนะ
แค่อุ่นใจแค่คิดว่าเราจะสามารถหางานได้นะคะแต่มันก็มีอะไรเกิดขึ้นได้ไม่แน่นอนเนาะบางทีเราคิดว่าเดี๋ยวสามเดือนหางานได้มันอาจจะไม่ได้หกเดือนหางานได้มันอาจจะไม่ได้หรือปีนึง
ใช่ใช่ ใช่ค่ะ อา ใช่ ใช่ ใช่
อาจจะต้องตกงานก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นอันนี้ต้องระมัดระวังทีนี้อาจารย์คะเงินก้อนนี้เราควรจะเก็บที่ไหนดีคะอาจารย์ที่เป็นเงินฉุกเฉินเนี่ย
ค่ะ อืม ค่ะ อา ใช่ค่ะ เวลาที่เราเก็บเงินสำรองฉุกเฉินเนี่ย เราจะฝากไว้ที่เงินฝากออมทรัพย์ที่แยกประเภทไปต่างหากก็ได้นะคะ
อืม
หรือว่าเราจะเอาไปลงทุนระยะสั้นที่ให้ผลตอบแทนโดยที่เราป้องกันความเสี่ยงเอาไว้เบื้องต้นก็ได้นะคะ
อ่าให้เงินต้นมันไว้เก็บไว้ก่อนนะคะก็อาจจะต้องหาที่เก็บให้มันเหมาะสมด้วยอ่ะ
ใช่ใช่ค่ะ อ่าต้องแยกจากเงินที่เราใช้ประจำใช่ใช่ค่ะ
อ่าอย่าไปยุ่งกับมันเลยเงินก้อนนี้เพราะว่ามันคือฟูกที่เราต้องเตรียมไว้
ใช่ค่ะ
นะคะเพราะนั้นอันนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญนะคะ
ค่ะ
นี่นอกเหนือจากการที่เราแน่นอนแหละเราต้องมีเงินออมเนาะทีนี้การที่เรามีเงินออมบางครั้งเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ค่อยพอเท่าไหร่
อืม ค่ะ
เรามีสิทธิ์ได้รับเงินชดเชยอะไรไหมคะอาจารย์สมมติว่าอยู่วันดีคืนดีบอกว่าเราคงเลิกเราคงจ้างท่านไม่ได้แล้วล่ะเราอาจจะต้องให้ท่านออกภายในสิ้นเดือนนี้หรือสิ้นเดือนหน้าอาจจะให้รู้ตัวนิดนึง
อืมค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เราจะมีเงินชดเชยอะไรไหมคะอาจารย์ที่ได้จากการเลิกจ้าง
อ่า ค่ะ ใน ในเรื่องของการเลิกจ้างเนี่ยนะคะ ก็มีกฎหมายแรงงานคุ้มครองนะคะ ผู้ที่เป็นลูกจ้างทุกคนนะคะ ก็บอกว่า เอ่อ สิทธิ์ที่เราได้จากการที่เราถูกเลิกจ้างเนี่ยนะคะ ก็จะมี สอง ส่วนด้วยกันนะคะ ที่ตามที่กฎหมายกำหนดก็คือ
อืม
หนึ่ง หนึ่ง ก็คือเงินชดเชยส่วนที่ เอ่อ มาเกิด เกิดจากการเลิกจ้างกรณีทั่วไปนะคะ ซึ่งก็จะได้รับตามเงื่อนไขตามอายุงานนะคะ สูงสุดเนี่ย
อืม
ไม่เกิน สี่ร้อย วันนะคะ แล้วก็คิดจากอัตราค่าจ้างสุดท้าย นี่คือเงินก้อนที่หนึ่งนะคะ และเงินก้อนที่สองก็คือเงินค่าจ้างแทนการบอกกล่าวล่วงหน้านะคะ ก็คือเงินค่าตกใจนั่นเองนะคะก็คือ
เงินค่าตกใจ
อ่า ก็คือเงินที่นายจ้างต้องจ่ายให้กับลูกจ้างในกรณีที่ต้องออกจากงานทันทีนะคะ
อืม
เอ่อ โดยไม่แจ้งล่วงหน้าเนี่ยนะคะ ก็คือ เอ่อ เขาจะให้นะคะ ใน ในส่วนของจำนวนเงินชดเชยเนี่ยนะคะ เท่ากับ หกสิบ วันนะคะ โดย นับตั้งแต่วันที่เลิกจ้าง แล้วก็คิดจากอัตราค่าจ้างเดือนสุดท้ายที่ได้รับนะคะ
อ่าก็ก็ยังมีทางกฎหมายก็ยังมีมีฟูกเล็กๆรองรับเราเหมือนกันว่า
ใช่ ค่ะ
อ๋อถ้าบอกให้บอกให้ออกจากงานโดยทันทีแน่นอนแหละทุกคนต้องเดือดร้อนนะคะฉะนั้นกฎหมายก็กำหนดไว้ค่ะว่าถ้าสมมติว่าต้องให้ออกจากงานทันทีเขาก็จะมีการจ่ายให้เราเนี่ยอย่างน้อยหกสิบวันนะคะเอ่อโดยคิดจากค่าจ้างอัตราสุดท้ายให้เรายังมีอะไรคะลมหายใจสุดท้ายนะเฮือกสุดท้ายที่เราจะได้ขวนขวายหางานทำนะคะเพราะฉะนั้น
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ <chuckles> ใช่ค่ะ
แน่นอนว่านอกเหนือจากเงินออมที่เราเตรียมไว้แล้วเนี่ยค่ะในทางกฎหมายก็มีเงินชดเชยด้วยเพราะฉะนั้น
ค่ะ ค่ะ
สิทธิ์ของเราซึ่งเราได้รับการจ้างงานนะคะเราก็อาจจะต้องศึกษาเรื่องของกฎหมายแรงงานสักนิดนึงว่าถ้าโดนเลิกจ้างเราได้รับความช่วยเหลือก็คือได้รับเงินชดเชยจากการเลิกจ้าง
อืม ค่ะ
มีสองแบบก็คือกรณีทั่วไปนะคะได้สี่สูงสุดสี่ร้อยวัน
อืม สี่ร้อยวันค่ะ
กับกรณีที่สองก็คือกรณีที่เป็นเงินค่าจ้างแทนการบอกกล่าวล่วงหน้าหรือที่อาจารย์บอกเงินตกค่าตกใจนะคะก็จะได้ประมาณหกสิบวัน
ค่ะ หกสิบวันค่ะ
โดยคิดจากอัตราค่าจ้างอัตราสุดท้ายเช่นเดียวกันนะคะเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ค่ะก็จะช่วยให้เราเนี่ยพอจะมีมีแรงเนาะในการที่จะขวนขวายหางานทำต่อไปค่ะเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญของเราคืออะไรเราต้องตรวจสอบสิทธิ์ตัวเองค่ะว่าอายุงานเราเท่าไหร่นะคะเขาให้ถึงสี่ร้อยวันเนี่ยเราต้องอาจจะต้องดูนิดนึงว่าอายุงานเนี่ยเรามีสิทธิ์ได้รับจำนวนวันเท่ากับเท่าไหร่อาจารย์พอจะมีแนวไหมคะว่าเงินชดเชยที่บอกว่าไม่เกินสี่ร้อยวันเนี่ย
ค่ะ อืม ใช่ ค่ะ ใช่ อืม ค่ะ
เขาคิดยังไงบ้างเช่นเราทำงานหนึ่งปีเราได้ชดเชยกี่วันหรือถ้ามากกว่านั้นเท่าไหร่อยากให้อาจารย์ช่วยอธิบายเรื่องนี้ค่ะ
อา ค่ะ อ่า ในส่วนของเงินจำนวนนี้นะคะ เราอยากให้ใช้เป็นการวางแผนล่วงหน้าเนอะ เหมือนเตือนตัวเองว่าเอ๊ะ
อืม
เราทำงานมากี่ปีแล้วนะคะ หากเราถูกเลิกจ้างกะทันหันเนี่ย เราจะมีเงินจำนวนเท่าไหร่เอาไว้ใช้สำรองนะคะ เราอาจจะแบ่งออกเป็นในเรื่องของเงินชดเชยจากการเลิกจ้างกรณีทั่วไปนะคะ
อ่าเอากรณีแรกก่อนค่ะ
อ่าใช่ค่ะ ก็ถ้าเป็นลูกจ้างที่ทำงานติดต่อกันนะคะ ครบ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัน แต่ไม่ครบ หนึ่ง ปีนะคะ
ค่ะ
ก็จะมีสิทธิ์ได้รับเงินค่าชดเชยเท่ากับค่าจ้างอัตราสุดท้าย สามสิบ วันนะคะ
อ่าถ้าทำงานตั้งแต่หนึ่งร้อยยี่สิบแต่ไม่ถึงหนึ่งปีได้สามสิบวันค่ะ
ไม่ อ่า ไม่เกินหนึ่งปีใช่ค่ะ สามสิบ วันนะคะถ้าเราทำงานติดต่อกันครบ หนึ่ง ปีนะคะ แต่ไม่ครบ สาม ปีเนี่ย ก็จะได้รับเงินชดเชยค่าจ้างอัตราสุดท้ายเท่ากับ เก้าสิบ วันค่ะ ถ้าทำครบ อ่า สาม ปีนะคะ แต่ว่าไม่ครบ หก ปีนะคะ ก็จะได้รับค่าชดเชยเท่ากับอัตราค่าจ้างสุดท้ายเท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ วันนะคะ ก็คือถ้า หก ปีก็ได้ หก เดือนนะคะ หนึ่งร้อยแปดสิบ วันนะ
อืม
ถ้าทำงานติดต่อกันครบ หก ปี แต่ไม่ครบ สิบ ปีก็จะได้ สองร้อยสี่สิบ วันนะคะ
อืมค่ะ
และก็อัตรานะคะ การชดเชยก็คือถ้าทำงานครบ สิบ ปี แต่ไม่ถึง ยี่สิบ ปีนะคะ ก็จะมี เอ่อ เงินชดเชยเท่ากับอัตราค่าจ้างสุดท้าย สามร้อย วันนะคะและในกรณีสุดท้ายก็คือถ้าทำงานครบ
อืม
ยี่สิบ ปีขึ้นไปนะคะ
อ่าทำงานนานได้ชดเชยเยอะหน่อย
อ่า ใช่ค่ะ ก็จะได้รับเงินชดเชยเท่ากับอัตราค่าจ้างนะคะ
ค่ะ
สี่ร้อย วันของอัตราค่าจ้างสุดท้าย
อืม ซึ่งที่เขาแจ้งว่าไม่เกินสี่ร้อยวันก็คือถ้าคุณทำงานยี่สิบปีขึ้นไปคุณจะได้ชดเชยสี่ร้อยวัน
ค่ะ ใช่ค่ะ
โดยคิดจากอัตราค่าจ้างเดือนสุดท้ายนะคะซึ่งข้อมูลที่ท่านอาจารย์กนิกาแจ้งก็คือเป็นมาจากพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงานนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ของกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานเพราะฉะนั้นอย่างที่อาจารย์บอกก็คือเราต้องเตรียมพร้อมเนาะว่า
ใช่
นับจำนวนปีทำงานหน่อยว่าเอ๊ะเราจะได้เงินก้อนหนึ่งจากการชดเชยเนี่ยสักเท่าไหร่มันก็จะเป็นอีกเงินอีกหนึ่งกองนะคะที่ทำให้เราอุ่นใจเพิ่มขึ้นนอกเหนือจากเงินออมฉุกเฉินของเราแล้วนอกเหนือจากเงินค่าที่เราเตรียมพร้อมไว้บางส่วน
ใช่ ค่ะ ค่ะ ใช่
มีเงินออมบางส่วน แล้วก็มีเงินชดเชยด้วยตาม
อืม เอาจริง ๆ เอาจริง ส่วนตัวดิฉัน
กฎหมายแรงงาน
ส่วนตัวดิฉันก็มาคำนวณตรงนี้ด้วยนะคะ
อ่า
เกิดเหตุฉุกเฉิน เอ๊ะ ฉันจะมีเงินเท่าไร อะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
อ่านะคะเพราะฉะนั้นก็ ทุกคนก็จะมีสิทธิ์เนาะ สิทธิ์ตามสวัสดิการของตนเองก็ต้องรับทราบด้วยเนาะว่าคุณมีเงินชดเชยตามกฎหมายด้วยนะคะ
ใช่ ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
นี่คือกรณีที่จ้างโดยทั่วไปนะคะเพราะฉะนั้นพอนี้เราพอเราบอกว่าเออโอเคแหละ
ค่ะ อืม
เราได้เงินมาแล้วแหละเนาะ เราจะจัดงานจัดการเงินก้อนนี้ยังไงดี
ค่ะ
ก็จะเป็นสิ่งถัดไปว่าเงินมันอาจจะไม่ได้เยอะเนาะ
อืม
แต่ก็ยังดีมีลมหายใจสุดท้ายให้มา มีทั้งเงินฉุกเฉินที่เราเตรียมไว้นะคะ
<chuckles> ค่ะ
มีเงินตามกฎหมายที่เราได้รับนะคะ เงินค่าตกใจที่เราได้รับนะคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยเนี่ย
ค่ะ อืม ค่ะ
เราจะต้องมาพิจารณาต่อค่ะว่า แล้วเราจะจัดการเงินหรือบริหารเงินชดเชยก้อนนี้อย่างไร
อืมค่ะ
เพื่อจะให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะคะ
ค่ะ
เอ่อหรือเราจะจัดการกับมันอย่างไร สมมติถ้าเป็นอีกกรณีหนึ่งล่ะคะอาจารย์ ถ้าสมมติว่าเราไม่ได้โดน
ค่ะ
lay off เนาะ
ค่ะ
ถ้าเราเป็นกลุ่มที่เราเรียกว่า early retire อ่า
อาค่ะ
พวกสมัครใจเป็น volunteer คำว่า
ค่ะ
volunteer ก็คือถามเขาก็จะเดินเข้ามาถามหรือมีการถามว่าใครอยากจะออกจากงานก่อน ฉันก็ยกมือคนแรกนะคะ
อา
เพราะฉันมั่นใจว่าอีกไม่นานบริษัทนี้ก็คงจะต้องเลิกจ้างฉันแน่ๆนะคะฉันพร้อมไปก่อนนะคะ
ฉันพร้อม <chuckles>
เพราะฉะนั้นก็เลยบอกว่าเออเนี่ยฉันยกมือเลยว่าฉันขอเป็น
ค่ะ
volunteer คือเป็นอาสาสมัครนะ ในการที่จะทำไมคะ
ค่ะ
ในการที่จะขอเอ่อ early retire นะคะ
ละ ใช่
ซึ่งแน่นอนการ early retire ผลเอ่อข้อเสนอแนะน่าจะน่าสนใจนะคะอาจารย์
ค่ะ ใช่ค่ะ
เพราะว่า เขาก็จะต้องจูงใจพอสมควรให้คนเนี่ยออกก่อนที่จะครบกำหนดนะคะ
อืมค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นในกรณีที่อยากลาออกก่อนเกษียณเนี่ยก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งเนาะที่เราอาจจะต้องมาคำนึงค่ะว่าแล้วเราจะมีถ้าโครงการบริษัทมีโครงการสมัครใจลาออกก่อนเกษียณเนี่ยอาจจะให้สิทธิ์ต่างๆเราเพิ่มขึ้น
อืม ใช่ ค่ะ อืม
อาจจะมีค่าชดเชยมากกว่าปกติหน่อยนะ
อา
มีให้รางวัลหรืออื่นๆปลอบใจเนาะได้ออกจากงานก่อนนะคะหรืออาจจะมีการอบรมทักษะให้เราเพื่อที่เราจะได้ไปต่อยอดทำงานอื่นๆได้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
พวกนี้หลายคนก็จะมองว่ามันอาจจะเป็นข้อดีก็ได้นะในการที่เราได้เกษียณก่อน
อืม
เราได้เงินชดเชยมากกว่าแรงงานด้วย แล้วก็อาจจะมีบางที่อาจจะมีเงินทุนสำรองเลี้ยงชีพนะคะอาจารย์
ค่ะ
เพราะว่า
ใช่ค่ะ
ส่วนมากบริษัทเดี๋ยวนี้ก็จะมีเงินกองทุนสำรองเลี้ยงชีพให้กับพนักงานด้วยนะคะ
ค่ะ
เหมือนกันเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโดน lay off หรือเรื่องของเอ่อเอ่อ volunteer ที่เป็นอาสาสมัคร early retire เงินที่ได้มาไปทำอะไรต่อนะคะเดี๋ยวนี้ชีวิตยืนยาวอย่างที่เราเคยพูดกันเนาะไอ้เงินก้อนนี้จะต่อชีวิตต่อลมหายใจเราได้มากน้อยแค่ไหนนะคะ
ค่ะ อาใช่ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นอยากถามอาจารย์นะคะว่าถ้ากรณีแบบนี้เราควรจะทำยังไงดีกับเงินก้อนนี้คะอาจารย์หรือเราควรจะวางแผนยังไงดีสำหรับเงินก้อนนี้ให้เราอยู่รอดปลอดภัยได้หรือกว่าจะเราจะหางานใหม่ได้ค่ะ
ค่ะ อืม อืมค่ะ ค่ะ เอ่อ ก่อนที่เราจะใช้เงินตรงนี้คะ เราอาจอยาก อาจจะให้ เอ่อ ทบทวนในเรื่องของการสมัครใจโดยการลาออกก่อนเนาะว่าเอ๊ะ
อืมได้ค่ะ
เราจะ เอ่อ ได้รับเงินจำนวนไหนบ้างนะคะ ในเรื่องของการที่เราเข้าร่วมโครงการสมัครใจ Early Retire เนี่ยนะคะ ก็จะต้องคิดให้ดีๆก่อนนะคะว่าเราเป็นคนสมัครใจเองนะว่าจะลาออกไปนะคะ
อืม
ทีนี้ในเรื่องของการก่อนที่เราจะเข้าใจ เอ่อ เข้าไปร่วมโครงการสมัครใจก่อนเกษียณเนี่ยนะคะ เราต้องคิดถึงอะไรบ้าง หนึ่งก็คือเราควรจะมีการคำนวณเงินที่จะได้รับนะคะ ตามระยะเวลาในการทำงานที่คาดว่าเราจะ เอ่อ ได้รับจากการชดเชย สองก็คือคำนวณเงินที่เราได้รับมากับระยะเวลาในการใช้ชีวิตของเรานะคะว่า
อา
มันเพียงพอที่เราจะใช้นะชีวิตบั้นปลายของเราเพียงพอหรือไม่นะคะ แล้วก็สองก็คือเราควรจะมีการเปรียบเทียบนะคะ เงินทั้งหมดที่จะมีเกี่ยวข้องกับค่าใช้จ่ายกับความรับผิดชอบที่เรามี แล้วก็ภาระหนี้สินที่เรามีเนี่ยนะเงินจำนวนนี้ที่เราคาดว่าจะได้รับเนี่ยมันเพียงพอไหมนะคะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือสำคัญมากก็คือเรื่องของการคำนวณเงินเฟ้อที่จะเกิดขึ้นในอนาคตในเรื่องของข้าวของแพงขึ้นค่าครองชีพที่จะสูงขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นประเด็นนี้เราอยากจะให้ทบทวนนะคะพิจารณาให้เราตกผลึกนะในตัวเราเองก่อนว่าเราเพียงพอหรือไม่นะคะ
อืม อาจารย์กำลังจะพูดว่าไม่ว่าคุณจะโดนคุณจะสมัครใจ
อืม
early ก็คือออกจากกันก่อนหรือคุณจะโดน
ใช่
lay off แบบไม่ไม่ทันตั้งตัว
ค่ะ
เราอาจต้องทุกทั้งหมดจะต้องมาวิเคราะห์ก่อนว่าเอ๊ะเงินที่เราจะได้รับเนี่ยมันจะเพียงพอหรือเปล่าเพื่อเราจะได้วางแผนการเงินต่อ
อืม ใช่ ใช่ค่ะ
นะไม่ใช่แบบดีใจว่าอ๋อเขามีโครงการ early retire ฉันสมัครก่อนเลยเพราะจะได้เงินเยอะกว่าการโดน
ค่ะ
lay off
ใช่ค่ะ
ซึ่งไอ้เงินที่ได้เยอะก้อนเนี้ยมันเหมาะกับเราจริงหรือเปล่านะคะเราสามารถจะบริหารจัดการเงินก้อนนั้นได้หรือเปล่า
ใช่ค่ะ ค่ะ
อาจารย์ก็มีแนวทางง่ายๆเนาะในการที่จะวิเคราะห์ก็คือดูซิว่าไอ้เงินที่เราจะได้รับเนี่ยมันเพียงพอกับที่เราจะดำเนินชีวิตต่อไปหรือเปล่านะคะ
อืม ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็ลองดูว่าเงินที่เรามีค่าใช้จ่ายที่จะเกิดขึ้นในสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตยิ่งถ้ายังมีภาระหนี้สินอยู่พอไหม
อาใช่ๆค่ะ
แล้วก็อย่าลืมเรื่องเงินเฟ้อด้วยเพราะเงินเฟ้อทำให้ค่าใช้จ่ายมันเพิ่มขึ้น
ใช่ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นสิ่งสำคัญที่เราจะต้องเตรียมพร้อมไม่ว่าจะ early retire หรือจะโดน lay off ก็ตามต้องดูว่ามันเหมาะสมกับเรามากน้อยแค่ไหนเราสามารถปรับหารายได้เพิ่มได้ไหมหาค่าใช้จ่ายลดลงได้หรือเปล่านะคะ
อืม อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทีนี้ถ้าสมมติว่าเราเริ่มอันแรกก่อนเนาะถ้าเราเริ่มว่ามีความไม่แน่นอนค่อนข้างสูงนะคะมีข่าวปลดพนักงานมาเรื่อยๆเรื่องเต็มตัวเรื่องของเงินฉุกเฉินก่อนนะคะอยากให้อาจารย์ช่วยพูดนิดนึงว่าไอ้การสร้างเงินสำรองฉุกเฉินเนี่ยค่ะเราจะสร้างยังไงได้บ้าง
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
การสร้างเงินสำรองฉุกเฉินอย่างที่บอกเนาะอย่างน้อย สามถึงหก เดือนตอนนี้เหตุการณ์ไม่ชัดเจนก็เป็น
อืม
หกถึงสิบสอง เดือนเพื่อปรับให้เรามีโอกาสในการที่จะทำไมคะใช้เงินได้ดีมากขึ้นภาระหนี้สินล่ะคะอาจารย์เราควรจัดการกับมันยังไง
ค่ะ ค่ะ อ่าในส่วนของภาระหนี้สินค่ะเป็นเรื่องที่จำเป็นมากๆเลยเพราะว่ามันกระทบกับเงินของเราแล้วก็เรื่องของอ่าสุขภาพทางการเงินของเราด้วยนะคะรวมถึงในเรื่องของอ่าเขาเรียกว่าอะไรสินเชื่อส่วนบุคคลนะที่มันจะเกิดขึ้นในอนาคตนะคะนั้นการที่เรามีภาระหนี้สินอยู่นะคะเราก็ต้องไปคำนวณว่าไอ้ภาระหนี้สินที่เรามีเนี่ยมันมีหนี้สินกี่ก้อนกันแน่นะคะเป็นหนี้สินระยะสั้นหรือหนี้สินระยะยาวนะคะในแต่ละประเภทเนี่ยมันมีจำนวนเงินเท่าไหร่นะคะมีภาระรับผิดชอบในแต่ละเดือนเท่าไหร่และเราจะนำเงินที่เราได้จากการ
อ่า อืม
early หรือว่าได้รับเงินจากการชดเชยการเลิกจ้างเนี่ยนะคะมาจ่ายค่าใช้จ่ายเหล่านี้นะคะเพียงพอหรือไม่นั้นถ้าเราพบว่าโหหนี้เราเยอะถ้าเรายังต้องตกงานแล้วเนี่ยเงินก็ไม่พออันนี้มันเป็นแผนที่เราต้องต้องไปบริหารจัดการแล้วว่าเอ๊ะถ้าเกิดเหตุการณ์เหล่านี้จริงเนี่ยเราสามารถที่จะไปคุยกับเจ้าหนี้นะคะเพื่อลดจำนวนเงินก้อนในการจ่ายแต่ละงวดได้ไหม
อืม อืมจัดการหนี้ว่างั้นเถอะอ่าจัดการหนี้สิน
อ่าใช่ ค่ะหรือว่าในเรื่องของอ่าภาระการผ่อนบ้านเนี่ยโอ้โหมีระยะเวลาตั้งหลายปีเนาะแต่ว่าเราถูก
อ่า เพิ่งตัดสินใจซื้อบ้านแล้วผ่อนมาได้สักปีเดียว
อ่า ได้รับอีเมล เอ่อ กะทันหันอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้น
อาเพิ่งผ่อนบ้าน <chuckles>
ใช่ เนี่ยปัญหาเหล่านี้ค่ะ มัน มันทำให้เราต้องวางแผนนะคะว่า เอ้ย เราจะรับมือภาวะ เอ่อ ที่มันเกิดขึ้นกะทันหันหรือปัจจุบันเนี่ยอย่างไรนะคะ อันนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญที่
อืม
ที่เราจะต้องคิดก่อนนะคะ
ต้นภาระหนี้สินเป็นสิ่งสำคัญ ถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้นะคะ
ใช่ ใช่ค่ะอ่า หลังจากนั้นเนี่ยเราในระหว่างนี้อาจจะต้องมีการพิจารณาทบทวนในเรื่องของการวางแผนเกษียณด้วยนะคะ ในเรื่องของ
อืม
เอ่อ การวางแผนใน ใน เอ่อ ในยุคที่เราไม่สามารถที่จะทำงานได้แล้วนะคะ หรือว่าเราต้องถูกเลิกจ้างในอนาคตอันใกล้เนี่ยคาดว่านะ เราก็ต้องมีการวางแผน ทีนี้ในการวางแผนเกษียณเนี่ยมันก็มีรูปแบบของการวางแผนนะคะ ในหลายๆรูปแบบเลย มีสื่อในการที่เราจะนำไปสู่ความรู้ในการวางแผนทางการเงินนะคะ ในเรื่องของการวางแผนเกษียณเนี่ย อย่างเช่นใน เอ่อ ที่เว็บไซต์ของตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยเนี่ยก็มีความรู้เผยแพร่เยอะเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะวางแผนเกษียณนะ ห้า ขั้นตอนในการวางแผนเกษียณเริ่มต้นได้อย่างไร อันนี้
อืม
น้องๆใน ในวัยทำงานปัจจุบันเนี่ยก็สามารถที่จะ
ต้องศึกษาเพิ่มเติมไว้เลย
ใช่นะคะ
เตรียมพร้อมไว้ เตรียมพร้อมไว้ตลอดเวลานะคะ
อ่าหรือบางคนอยากรู้ว่า เอ๊ะ เรามีหนี้จำนวนเท่านี้ที่ยังคงเหลืออยู่นะคะ ถ้าเรามี เอ่อ ภาระต้องผ่อนในรายเดือนสมมุติเดือนละ ห้าพัน บาทนะ หากเราถูกเลิกจ้างเรามีเงินจำกัดเนี่ย เราสามารถผ่อนได้เดือนละประมาณ สองพัน บาทเนี่ย เงินก้อนนี้มันสามารถผ่อนได้ไหม เราก็เอาไปคำนวณได้ที่เว็บไซต์ของตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะคะ
อาค่ะ
เขาจะมี เอ่อ เอ่อ คู่มือนะคะ ในการที่จะพิจารณาเรื่องของวงเงินสินเชื่อที่คงเหลืออยู่ แล้วก็ความสามารถในการผ่อนแต่ละงวดเนี่ยจำนวนเท่าไหร่เนี่ยค่ะ เราก็สามารถที่จะหาความรู้นะคะ ในเรื่องพวกนี้ได้รอบๆตัวเราได้นะคะ
อืม ค่ะ
อ่า
เพราะฉะนั้นเมื่อกี้อาจารย์ก็บอกว่าเราต้องเตรียมพร้อมหลายเรื่องเนาะ อาจจะไม่ใช่แค่มองนะปัจจุบันอาจจะต้องต่อไปถึงเกษียณด้วยนะคะ
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ
ขอ ขอย้อนไปนิดนึงเมื่อกี้อาจารย์บอกเงินสำรองฉุกเฉินที่เราต้องเตรียมเนี่ยเราควรจะต้อง
ค่ะ ค่ะ
เอ่อ เอาไปใช้ เอาไปไว้ในธนาคารไว้ เอ่อ อาจจะฝากบัญชีออมทรัพย์นะคะมีวิธีอื่นไหมคะ
ค่ะ
นอกจากบัญชีออมทรัพย์ อาจารย์แนะนำนิดนึงว่านอกจากบัญชีออมทรัพย์กองทุนรวมได้ไหม เราควรจะแนะนำไปลงทุนในกองทุนรวมประเภทไหนดีที่เราสามารถดึงเงินออกมาได้
อ่า ได้ค่ะ
หรือซื้อพันธบัตรได้ไหม หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์ค่ะ
ค่ะ อ่า ในส่วนของเงินที่เราเก็บสำรองเนี่ย ให้ ให้เราเข้าใจอย่างงี้ค่ะ ว่ามัน เรา เราต้องการรักษาเงินต้นให้คงอยู่นะคะ
อืม
แล้วก็ได้รับผลตอบแทนจำนวนหนึ่งดีกว่าเอาเงินถือไว้เฉยๆนะคะ เพราะฉะนั้นเงินที่เราเก็บก้อนนี้ค่ะ ควรจะต้องปลอดภัย หนึ่งก็คือไปฝากออมทรัพย์นะคะ
อืม
ที่ได้อัตราดอกเบี้ยอาจจะไม่สูงมาก
อืม
แต่ว่าเงินต้นปลอดภัยใช่ไหมคะ
อืม
สองก็คือไปลง เอ่อ ลงทุนซื้อกองทุนรวมนะคะ ทีนี้ในกองทุนรวมเนี่ยก็มีหลายๆประเภทนะคะ ก็อยากจะให้ศึกษาว่ากองทุนรวมที่มีความเสี่ยงน้อยนะคะเหมาะ
อืม อ่าเสี่ยงน้อย
เหมาะที่จะเกี่ยวข้องกับเงินก้อนนี้นะคะ
หรืออาจจะต้องมีสภาพคล่องพอสมควรเผื่อจะดึงออกมาใช้ได้นะคะ
อ่าใช่ อ่า เพราะฉะนั้นในเรื่องของกองทุนเนี่ยมันจะมีเงื่อนไขว่าสามารถ อ่า ถอนนะคะ อ่า ส่งคำขอว่าจะขายนะคะ แล้วก็ได้รับเงินในวันถัดไป หรือ ทีบวกหนึ่ง ทีบวกสอง ทีบวกสามพวกนี้ค่ะ
อ่า ก็คือต้องมีสภาพคล่องพอสมควรอ่า
อ่าใช่ค่ะ นั้นก็เลือกกองทุนที่เหมาะสมกับลักษณะของความต้องการของเราตามวัตถุประสงค์นะคะ หรือบางคนบอกว่ามันเป็นเงินเย็นเนาะ เราไม่ได้ใช้ เพราะนั้นเราเอาไปส่วนหนึ่งไปสะสมเป็นลักษณะของทองคำก็ได้นะคะนั้นทองคำเนี่ยก็มีสภาพคล่องสูงนะคะ
อา
เรา เอ่อ อยากจะขายเราก็ไปขาย แล้วก็ลักษณะของทองคำเนี่ยก็จะมีมูลค่าเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆตามระยะเวลาที่มันเพิ่มขึ้น อ่า เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นหลายๆวิธีการที่เราสามารถวางแผนเงินก้อนนี้นะคะ ให้มัน คงต้นนะคะ ก็ได้รับผลตอบแทนเพิ่มขึ้นด้วย
อืมๆ ก็เน้นความเสี่ยงต่ำนิดนึงนะคะแต่ว่าอาจจะต้องสร้างสภาพคล่องพอสมควร
ใช่ ใช่ใช่ค่ะ
ก็คือเพราะว่ามันเป็นเหตุเงินฉุกเฉินเนาะอาจจะต้องดึงออกมาใช้ยามเหตุฉุกเฉินได้
ค่ะ
นะคะเอ่อทีนี้ในเรื่องของอ่าการที่เราโดน early retire ล่ะคะอาจารย์ถ้า early retire เนี่ยเหมือนกันไหมต้องรักษาสภาพคล่องไหมหรืออาจจะต้องมีเตรียมเงินสำรองไว้ยังไงบ้างคะไปลงทุนยังไงดี
ค่ะ ในส่วนของ Early Retire นะคะ เนื่องจากว่าเราเนี่ย เรา เราตัดสินใจว่าเราจะไม่ทำงานต่อแล้ว เพราะฉะนั้นความมั่นใจของเราในระดับหนึ่งก็คือเรามีเงินใช้นะอย่างเพียงพอตามที่เราวางแผนเอาไว้ คราวนี้ในการใช้เงินเนี่ยค่ะ มันเป็นเงินก้อนใหญ่ที่เราได้รับมาครั้งเดียวถูกไหมคะ นั้นการใช้เงินในแต่ละ ในแต่ละครั้งในแต่ละเดือนเนี่ยเราต้องมีการวางแผนทั้งระยะสั้นระยะกลางแล้วก็ระยะยาวนะคะ แผนระยะสั้นก็คือเราจะต้องการเงินเอาไว้ใช้สำหรับภายในระยะเวลาหนึ่งปีหรือ หรือว่าภายใน เอ่อ เป็นรายไตรมาสก็ได้ เพราะฉะนั้นเราต้องมีการจัดการเรื่องของงบประมาณการใช้เงินนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่จำกัดเรื่องของงบประมาณ อ่า ตามบัตเจตที่ได้กำหนดไว้เนี่ย มันก็จะกระทบเงินก้อนใหญ่ที่เราแบ่งเอาไว้
อืม
อ่า นี่คือสิ่งสำคัญที่อยากจะให้เราให้ความสำคัญว่าการจำกัดวงเงินในการใช้ตามแผนเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญ
ค่ะ ก็คือทำงบประมาณว่างั้นเถอะอ่าต้องทำงบ่ประมาณเนาะ
ใช อ่า
อาจารย์คะนอกเหนือจากเอ่อเงินรายได้ตามรัฐบาลที่ตามตามกฎหมายแรงงานแล้วเนาะประกันสังคมมีอะไรให้ไหมคะสำหรับกรณีโดนเลิกจ้าง
ค่ะ อ่า มีค่ะ ในกรณีเดือนเลิกจ้างนะคะ ถ้าเรายังไม่ถึงอายุ ห้าสิบห้า ปีนี่เราสามารถที่จะไปลงทะเบียนนะคะเป็นผู้ว่างงาน
อืม
แล้วก็
อ่า
อ่าก็ได้รับเงินชดเชยนะคะ
อ่า
ตามระยะเวลาที่ อ่า กำหนดไว้นะคะ หรือบางทีเนี่ยถ้าเราอายุ ห้าสิบห้า ปีไปแล้ว แล้วเรา early เนี่ยเราก็ได้รับเงินก้อน เรียกว่าเงินบำเหน็จนะคะจากอ่า
อ่าค่ะ ประกันสังคมอ่าหรือบางทีอาจจะบอกว่าเราพิจารณาส่งเงินสมทบมาตราอื่นต่อไปก่อนก็ได้เช่นมาตราสามสิบเก้าถ้าเราเข้าเกณฑ์รักษาสิทธิการรักษาพยาบาลไว้ก่อนอ่าใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ค่ะ อืม อ่า คราวนี้ไอ้เรื่อง ไอ้เรื่องการ อ่า จากอยู่ สามสิบสาม เป็น สามสิบเก้า ไปเป็น สี่สิบ เนี่ย
อ่าอ่า
มันมีทริคนะคะอาจารย์
อาจารย์อะไรคะไหนอาจารย์ลองบอกทริคซิ
อ่าเพราะฉะนั้นไอ้ใน ในส่วนของการเลือกจาก สามสิบสาม ไปเป็น สามสิบเก้าเนี่ย
สามสิบสามคือมาตรานะคะอาจารย์เดี๋ยวจะงงมาตราสามสิบสามมาตราสามสิบเก้ามาตราสี่สิบ
อ่าใช่ <laughs> อ่า ค่ะเราต้องมีอ่า มีต้องมีการคำนวณว่าถ้าเรา อ่า เลือกรับเงินบำนาญนะคะ จากกองทุนประกันสังคมเนี่ย เงินเดือนเดิมคือมาตรา สามสิบสาม นะคะ แต่พอเรา เอ่อ early ตอน ห้าสิบห้า เนี่ย เราอยากอยู่ในระบบประกันสังคมต่อเนี่ย เงินที่เราจะได้รับบำนาญจาก เอ่อ ประกันสังคมเนี่ย มันจะถูกคำนวณไปเป็นเงินก้อนล่าสุดนะ ที่เราจ่ายสมทบไป เพราะฉะนั้นจากเดิมเนี่ยเราเคยลิมิต หมื่นห้าพัน แต่ถ้าเรา เอ่อ ไป เอ่อ ไปหางานอื่นๆทำเนี่ย ที่มันมีเงิน เงินเดือนได้รับน้อยกว่า หมื่นห้าพัน เนี่ย มันจะถูกคำนวณจากเงินก้อนที่น้อย เพราะฉะนั้นเงินที่เราจะได้รับสมทบเนี่ยมันก็จะน้อยลงอ่า
จะน้อยลงอ่าจะน้อยลง
อันนั้นประเด็นเนี้ยคือประเด็นที่เราอาจจะต้องศึกษาก่อนใช่นะคะ
วางแผน
วันนั้นก็อาจจะต้องถามผู้รู้หรือว่า เอ่อ ถามฝ่าย เอช อาร์ ก่อนก็ได้นะคะ ในการหาความรู้ใน
อืม
ในส่วนนี้นะคะ
ซึ่งจริงๆอาจจะรักษาสิทธิ์เรื่องของประกันสังคมต่อได้ในเรื่องของกรณีที่ว่างงานใช่ไหมคะอาจารย์เพราะฉะนั้นเราก็จะพบว่าอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งอีกอันนึงที่อาจจะต้องเพิ่มคือหารายได้ค่ะอาจารย์สมมติระหว่างทำงานไม่มีรายได้เนาะเตรียมระหว่างจะหางานใหม่ได้ต้องเพิ่มทักษะตัวเองเนาะสร้างทักษะเพื่อหารายได้แหล่งอื่นนะคะเช่นอาจจะต้องสร้างทักษะในเรื่องของการเป็นที่ปรึกษาขายของออนไลน์เพื่อมีรายได้เข้ามา
ใช่ ใช่ใช่ค่ะ อา ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ อืม อา ใช่ค่ะ
มีการศึกษาเรื่องของการลงทุนหรืออาจารย์ใช้วิธีการทำประกันก็ได้นะคะก็อาจจะช่วยเรา
ค่ะ
ได้ในระดับหนึ่งเช่นประกันสุขภาพเนาะที่เราเคยทำไว้ยังคงเก็บเงินส่วนหนึ่งไว้ทำประกันสุขภาพเพื่อใช้ในการรักษาพยาบาลเพราะฉะนั้นก็จะเห็นได้ว่าจริงๆแล้วมันไม่ได้มีไม่ได้มีปัญหาซะทั้งหมดในการที่เราโดนโดน
อาใช่ ค่ะ
lay off หรือโดนเลิกจ้างหรืออาจจะตั้งเป้าหมายในการ
ค่ะ ค่ะ
early retire ก่อนก็ตามแต่ถ้าเราวางแผนทางการเงินที่ชัดเจนนะคะแน่นอนว่าการใช้ชีวิตหลังที่ไม่ได้รับการได้รับการจ้างหรือกรณีที่
อืม ค่ะ ค่ะ
จ้างอะไรเขาเรียกว่าอะไร early retire เนาะเกษียณก่อนกำหนดมันก็ยังสามารถที่จะบริหารจัดการเงินได้เพียงแต่ว่าเราอาจต้องศึกษาหัวข้อที่เราไม่เข้าใจเท่านั้นเอง
อืม ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
นะคะเพราะนั้นไม่ใช่ว่ามันคือปัญหาเนาะเราอาจจะ
เออ
เปลี่ยนปัญหานั้นให้มันเป็นโอกาสก็ได้ในการที่เราจะมีรายได้ใหม่ๆเข้ามานะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ก็คงจะหมดเวลาแล้วนะคะสำหรับรายการในวันนี้ก็หวังว่าเนื้อหาวันนี้ที่เราพูดคุยกันก็น่าจะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ฟังไม่มากก็น้อยนะคะเอาไปประยุกต์ใช้ให้เหมาะกับไลฟ์สไตล์ของแต่ละท่านนะคะแล้วก็สามารถบริหารการเงินของตนเองได้ดีมากขึ้นนะคะ
ค่ะ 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 ค่ะ
สัปดาห์นี้ก็หมดเวลาลงแล้วเราจะกลับมาพบกับคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าค่ะทาง เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ Innovation for Life ค่ะสำหรับท่านใดที่อยากติดตามเนื้อหารายการย้อนหลังนะคะสามารถติดตามได้ทางแฟนเพจ Facebook เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดห้า สถานีวิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะหรือช่อง YouTube Channel RMUTTRadio ค่ะติดตามคลิปจากพวกเราทาง TikTok RMUTTRadio ค่ะหากท่านใดอยากให้เราพูดคุยในเรื่องใดประเด็นใดอยากสนใจสอบถามเรื่องอะไรนะคะก็
ค่ะ
inbox เข้ามาได้ค่ะทางแฟนเพจ Facebook เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดห้า สถานีวิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะวันนี้ขอขอบคุณทุกท่านนะคะสำหรับการติดตามรับชมและรับฟังค่ะดิฉันดรธันวรัตน์สุวรรณและท่านอาจารย์กนิกาศรีบุญเรืองพร้อมด้วยทีมงานทุกท่านในวันนี้ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
รายการ FinTalk บอกเล่าเรื่องการเงินอย่าง fulfill ให้คุณรู้ครบจบทุกเรื่องของการลงทุนอย่างกูรู สนับสนุนความรู้ด้านการบริหารการเงินอย่างมืออาชีพ โดยวิทยุราชมงคลธัญบุรี ร่วมกับคณะบริหารธุรกิจ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี และสามารถติดตามรายการย้อนหลังผ่านทางแฟนเพจ Facebook RMUTT Radio Podcast และเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เรดิโอ ดอท อาร์ เอ็ม ยู ที ที ดอท เอ ซี ดอท ที